อืมในความขี้อ้อน มีหมดทุกตัวนะคะ ตื่นมาตอนเช้านี่ โอ้โห คือคุณแม่ไม่ต้องไปไหนเลย พาออกไปฉี่เสร็จปุ๊บ กลับเข้ามาก็จะอยู่อย่างเงี้ย อันนี้อ้อมๆจ้า เอ้ย ตาบองแบวนั้นรวยๆแต่ตาบองแบวนะ อยู่ข้างๆ นู่นตั้งๆ เนี่ย จะมาให้เขาอ้อนไม่ให้รักได้ยังไง ดูดิ เอาเลีย เอาเอาแม่จ๋า ไอ้คงจะคิดว่าแม่จ๋า โอ้โห นี่ความอ้อน ขอมือได้นะแม่อ้าเนี่ย ไม่ยอมให้ไป อ้าเอานี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยเออเอาเอาอือเอาเอาเลียให้เขาไปเลียเข้าไป อืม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  ขึ้นแขว อืมอืม <laughs> เออ พอยัง พอยัง อืมอ่าอ่าเอาให้เล่นหน่อยเอานั่น เอา <laughs> ให้เล่นกับรวยๆหน่อยให้เล่นกับร่ำรวยหน่อยลูกเออน่ะไม่ให้เล่นเลยเขาจะเป็นอย่างนั้น คือหมาทุกตัวจะมีนิสัยที่แบบว่าขี้อ้อนแล้วก็ขี้หวงถ้าลองได้เล่นกับตัวหนึ่งแล้วก็ อ่ะเห็นไหม จับปุ๊บจะมาละ